เคยทำพระหายเคยทำพระหัก เคยมาหมดเลย อุ้ย เราเล่าให้ฟังประสบการณ์หนึ่ง ผมผมเคยตอนเด็กๆผมเคย เจ๊งบงตั้งแต่เด็กๆนะตอนนั้นเก็บเงินได้ประมาณล้านหนึ่ง ย้อนหลังไปหลายสิบปีนะ ผมเก็บเงินได้ประมาณล้านหนึ่ง แล้วผมก็เช่าพระนะเช่าพระเก็บพระซื้อขายหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีมีเงินมีพระอยู่ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็อยู่เป็นพระนั่นแหละนะตอนเด็กๆเลย ก็ ก็เอาพระเนี่ยไว้ในร้านพระที่สนามพระท่าพระจันทร์ ปกติเนี่ยร้านพระเนี่ยในร้านพระเนี่ยมันก็จะมียามมีนู่นมีนี่อยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในร้านพระในสนามพระท่าพระจันทร์ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะพี่ๆที่แบบเริ่มสร้างตัวหรือว่าเริ่มก็จำคำพูดผมไว้ ด้วยความที่ผมยังเป็นเด็กอ่ะผมยังนั่งรถเมล์ขี่มอเตอร์ไซค์นะสมัยก่อนอ่ะ ผมก็ จะไม่เอาพระกลับบ้าน นี่ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญผมเลยนะ ผมก็จะไม่เอาพระกลับบ้านพระที่ผมซื้อได้ส่วนใหญ่เช่าได้หุ้นไว้ตกผลึกอยู่อย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็จะไว้ที่ร้านเลยร้านผมอยู่ริมน้ำท่าพระจันทร์ ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมยังมีใบแจ้งความอยู่เลยนะยังเก็บไว้นะประมาณสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา
แจ้งได้ไหม
<laughs> ผมผมก็ ผมก็ เอาพระเก็บไว้นะ นั่งรถเมล์กลับบ้าน ก็ส่วนใหญ่ผมผมจะไม่เอากลับเพราะผมจะชอบนอนอยู่ในรถรถปอ รถปรับอากาศ นะเราก็จะนั่งเราก็จะนอนเราก็จะไม่เอาพระกลับเพราะฉะนั้นเราก็หวงแหนเรานะ ตื่นเช้ามาก็มาทำงานปกติ ก็ นั่งรถมาถึงก็มาลงสนามพระก็มาเปิดร้านรับซื้อขายปกติ เปิดเข้าไปเนี่ย ฝ้าฝ้าข้างบนเพดานอ่ะ มันก็หล่นลงมาเต็มเลย เราก็เอ๊ะ หลังคาร้านเรามันผุแล้วเหรอวะเนี่ย ฝ้าหล่นลงมาเพียบเลย ก็มอง เอ้า เมื่อวานเราลืมปิดเก๊ะพระด้วยเหรอวะเนี่ย เก๊ะพระเปิดทุกบานเลย เหลือขึ้นมาอีกเอ้า หลังคาข้างบนก็เป็นรูเว้ย
แปลกๆละ
มันไม่ใช่เลยเว้ยเฮ้ย พวกงัดเอาพระออกไปหมดเลย งัดจากหลังคาลงมาเขาไม่ได้ตัดประตูนะเขางัดจากหลังคาลงมาแล้วก็ เอาดวงใจของผมไปหมดเลย
แล้วมีเหลือไว้ให้บ้างไหมคะ
เหลือองค์ละสามร้อยร้อยหนึ่งมั้ง <laughs> แม่งหมดตูดเลย <laughs> โธ่ หนึ่งในนั้นนะ พี่พี่จำผมไว้นะ มีพระอยู่หนึ่งองค์ที่ผมหวงแหนมากแล้วก็ยังนึกอยู่ในใจและยังจำได้อยู่ทุกวันนี้ ถ้าออกมาผมก็จำได้ หนึ่งในนั้นมีขุดสระใหญ่หนึ่งองค์
อืม
ผมซื้อในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทในสมัยนั้นหุ้นกันกับเจกมา มีคนต่อหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน เราก็นึกในใจ โอ้โหลงทุนตั้งแสนแปดแม่งให้กำไรห้าพันกูไม่ขายหรอก
เก่งก่อนเก่ง ไป
ได้อันตรธานไปในครั้งนั้น นี่คือที่มาของคำว่า ขายดีกว่าหาย <laughs> ถ้าวันนั้นขายไปได้เงินกลับแล้ว
ห้าพันก็ยังดีกว่า
ถ้าวันนั้นแสนแปดห้ายังอยู่ในมือเรานึกอยู่ในใจปะโถเอ้ยกูขายดีกว่าแม่งหายไปเลยเฉยเลยขายดีกว่าหายจริงๆนะนี่คือที่มาของคำว่าขายดีกว่าหายจำผมเอาไว้พี่ๆจำผมเอาไว้นะ โอ้โห หายไปเลยทุกวันนี้ยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นโผล่มายังไม่เคยเห็นแบบออกมาอยู่ในวงการอ่ะ ผมว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยซื้อไปทั้งล็อตแล้วเก็บไปทั้งล็อตเลย ผมรู้คนขโมยนะผมบอกให้
เฮ้ย
แล้วผมก็รู้คนรับซื้อด้วย
เฮ้ย
ผมพูดจริงๆผมพูดจริง
เราไม่ตาม
ๆวันนี้ คนที่ขโมยอ่ะ ก็ติดคุกเรื่องอื่นไปนานมากแล้วนะผมก็รู้ว่าเขาติดคุกนะแล้วเขาก็พูดพูดกันออกมาผมก็รู้ผมรู้ด้วยว่าเขาขายใคร แต่ผมเองเนี่ยผมก็พูดตรงๆนะต่อหน้าพระทุกองค์เลยผมอโหสิกรรมนะ ผมพูดจริงๆมันเป็นความโง่ของผม ที่ผมเนี่ย เก็บพระไว้ในสิ่งที่มันแบบมันไม่รัดกุมอ่ะ นึกออกไหมมันไม่แข็งแรงเพียงพอ นะมันไม่ปลอดภัยเพียงพอเพราะฉะนั้น พี่เก็บพระผมไว้ให้ดี นึกออกไหมเก็บไว้ให้ดีนะแต่ผมบอกให้มันเป็นความทุกข์ที่พี่จะเก็บไว้ทั้งชีวิตของพี่แหละ จำคำพูดผมไว้ ไอ้คนที่ขโมยก็รับกรรมเรื่องอื่นไปเยอะแยะมากมายผมก็รู้สึกว่ามันแย่พอแล้วเพราะมันเลวอะแล้วมันก็ได้รับผลกรรมของมันอยู่แล้วนะผมเองก็หาใหม่ได้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงๆที่เกิดในชีวิตผมมีของอีกหลายรายการนะที่จดไว้ก็จำได้หลายๆชิ้นนั่นแหละนะก็ยังมีใบแจ้งความในสมัยนั้นเลย นะสอนอ
พี่บอม
สอนอพระราชวัง
มองโลกในแง่ดีบอกว่าพระเลือกที่ครับเจ้าของเขาแค่มารับไปดูแลต่อ
นะ ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
พี่มองโลกในแง่ดี
ดีแล้วพี่ที่พี่มองโลกในแง่มุมนั้นนะครับเพราะว่า
สบายใจขึ้น
นะครับก็ก็มองโลกในแง่ดีครับนะครับนะก็ โชคดีครับนะ นี่คือที่มาของคำว่า
ขาย
ขายดีกว่าหายจำเอาไว้อันนี้